พ่อเสียใจมากเลยพ่อ พ่อโทษตัวเองตลอดเลย พ่อดูแลพี่โอมไม่ดีพ่อไม่น่าปล่อยไป แม่ก็ เหนื่อยแล้วก็ดูโทรมไปเลยไม่เหมือนเมื่อก่อน ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ ป้อนข้าวอาบน้ำ อะไรทุกอย่างแม่ทำ หมด แม่ <laughs> เมื่อก่อนแม่จะดูแลตัวเองมากกว่านี้ค่ะ วันนี้บางวันแม่ต้องรีบไปไม่ได้กินข้าว พี่ก็บอกว่าพี่ก็อยากไปโรงเรียน อยากกลับไปไปหาอาจารย์ เขาก็พูดอยู่ตลอด
จะหายแล้วมันทรมานไหมตอนที่นอนอยู่
ทรมานที่สุด เห็นเดือนตะวันได้แต่ตัวเองไม่ได้แต่
อยากให้พี่โอมรู้สึกว่า พี่โอมมีน้อง อยากให้พี่โอมหาย
ทุกครั้งที่เรามองไปทุกครั้งที่เราเหนื่อยเราจะต้องคิดถึงจุดนั้นทำไมมันเกิดเกิดแค่แป๊บเดียวแต่ทำไมมันต้องยาวนาน จนกว่านู่นแล้วถ้าเราเกิดเป็นอะไรก่อนลูกใครจะดูแลลูกเราอะไรแบบมันมีหลายอย่างไงให้ต้องคิด มันมาก
หลายครั้งที่พี่เห็นพี่ปุ่นแอบร้องไห้ เห็นอาจารย์น้ำตาไหลนะ นั่นก็คือภาพหนึ่งที่ พอนึกเราจะรู้สึกว่าอืม มันมันคือความเจ็บที่ยังฝังอยู่ค่ะแล้วก็ ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องนี้ มันเหมือนกับเป็นการรื้อฟื้น แต่เขายินดีนะคะเพื่อจะเป็นวิทยาทานแล้วก็บอกต่อกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนอีกหลายคนว่าอย่าประมาท
พอรถชนปุ๊บนี่เขาจะโมงตัวข้ามไปแล้วก็จะไปกระแทกกับขอบ ขอบฟุตบาทนะคะขอบเกาะกลาง หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่ไป สมองมันช้ำมาก แล้วก็ตรงจุดนั้นมันเป็นจุดที่ว่าพอยูเทิร์นปุ๊บมันมีทางมันจะ โค้งมานิดนึงถ้าไม่แบบถ้าเป็นคนที่ไม่ชินทางขับตรงมามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับคนที่ว่าอยู่เลนเลนติดข้างในได้